เป็นช่วงเวลาที่น้องณัฐวุฒิกลับถึงบ้านนะคะน้องนัทกลับถึงบ้านตอนตีสองสิบสี่นาทีของวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะคะ นี่ก็ขับรถกลับมาถึงบ้านนะคะหลังจากนั้น
อ่ะแป๊บนึงให้ดูน้องนัทหน่อย นี่ฮะ นี่คือภาพนาทีสุดท้ายนาทีสุดท้ายก่อนน้องนัทเสียชีวิตนี่ฮะ ซึ่งตอนนี้ก็คือมีเพื่อนๆรออยู่ในบ้านแล้วก็คือโออต้นบิ๊ก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นี่น้องนัทนะฮะ นี่ เขาก็จะไขประตู เฮ้ย นี่อ่ะ นี่
เนี่ยค่ะมาถึงตอนตีสองสิบสี่นาทีหลังจากที่
นี่ครับ
เลิกรายการแล้วก็มาถึงที่บ้านนะคะ
ชีวิตนี่มันสั้นสั้น เนี่ย ยังไม่มีอะไรหรอกอันนี้คือถอยรถ
ค่ะ
เพราะเพื่อนรออยู่ข้างในอีกสี่คนถูกไหมฮะอ่าต่อครับเมย์ครับ
ใช่ค่ะ ตีสองสิบหกนาทีค่ะของวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะคะน้องนัทก็ขึ้นรถของน้องอเพื่อจะออกไปซื้อของกันค่ะตามไทม์ไลน์
ก็คือน้องนัทมาถึงปุ๊บน้องออเนี่ยเขามีรถใหม่
ค่ะ
นัทก็บอกป้ามึงไปซื้อของกับกูหน่อยก็คือไม่รู้ว่าซื้อของกับแก้มอ่ะเอาง่ายๆเนี่ยก็ขึ้นรถของน้องออไปจำได้นะเมื่อกี้ห้าท่านน่ะที่ไล่เลียงไปอ่ะ
ใช่
นี่และอันนี้ก็คือตอนที่กลับมาแล้ว
ตอนตีสองยี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ
ซื้อของเสร็จป่ะ
ใช่ซื้อของเสร็จค่ะ
ใช่ไหมอันนี้ก็อย่างที่บอกนัดมาถึงปุ๊บนัดก็ชวนเพื่อนออกไปซื้อของโดยอาศัยรถเพื่อนนี่เอาเป็นอะไรเปิดภาพไล่ไปก่อนนะทีมงาน นี่ฮะ เออ นี่ ซึ่งท่าทีเขาก็ปกตินะเมย์เขาก็ปกติดี
ปกติดี
นี่อันนี้คือยังไม่ได้ดื่มกันนะ
อืม
เหมือนไปซื้อของนี่ อันนี้ฮะ นี่ อันนี้ นี่ผมก็เพิ่งเห็นนะผมจะบอกให้นี่ผมก็เพิ่งเห็นนะ
อืม
เออ
เนี่ยค่ะอันนี้ตอนตีสองยี่สิบเจ็ดนาทีที่กลับมาถึงที่บ้านนะคะ
อ่าต่อมาเลยจ้ะ
ต่อมาตีสามสิบเจ็ดนาทีค่ะรปภพี่รปภก็ขี่จักรยานตรวจผ่านมาที่หน้าบ้าน
อ่า
อันนี้ก็ไม่มีอะไร นะคะ ตีสี่สี่สิบสองนาทีค่ะ น้องนัทถือของลักษณะคล้ายลังออกจากบ้านมา
เอาบานลงก่อนก็ได้จ้ะ เอาบานลงก่อน นี่ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าลังอะไรอันนี้ผมก็เพิ่งเห็นพ้องกับคนดูนะ
อืม ค่ะ
นี่ฮะ ลังอะไร เห็นบอกว่าโอกับอบอกว่าเป็นลังขยะ
อืม
เป็นลังขยะเดี๋ยวเพหยุดภาพตรงลังขยะหน่อยก็ได้จ้ะเมื่อกี้นี้เป็นลังขยะ กี่โมงนะเนี่ยตอนนี้
ตอนตีสี่สี่สิบสองนาทีค่ะ
อ่ะขอขอภาพตอนนัดอ๋อนี่ลังขยะ
อ่าเอาไปวางทิ้งไว้หน้าบ้าน
นี่ฮะอ่าโอเคจ้ะอ่าต่อเลย
เป็นตอนตีห้าสามสิบหกนาทีนะคะโอออกจากบ้านและเพื่อที่จะเดินทางกลับไปพักผ่อนที่บ้านตัวเอง
อ่านี่โอออกแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็คือโอเขาจะเรียกรถ
เรียกอ่าเรียกรถมารับเพื่อที่จะกลับบ้านตัวเอง
โบ๊ะ นี่อ่ะโอออกไปแล้ว
อ่าโอออกไป
แสดงแป๊บนึงจ้ะทีมงานขอขึ้นผังอ่ะขึ้นผังตัวบุคคลได้แล้วจ้ะตอนนี้ขอนิดนึงเพื่อจะได้รู้ว่าขีดค่าทีละคนทีละคนเนี่ยนะอ่ะโอออกเท่ากับว่าตอนนี้ก็เหลือนัดต้นบิ๊กและก็ออ่ะถูกไหมโอไปแล้วนะอ่ะ
อ โอไปตอนตีห้าสามสิบหกนาทีแล้วก็อีกสองนาทีต่อมาค่ะ
อ่ะ อันนี้ก็ยังวนโออยู่อ่ะต่อมาเลยจ้ะ
อ่ะ อีกสองนาทีต่อมาคือตีห้าสามสิบแปดนาทีน้องอก็ออกจากบ้านน้องนัทเพื่อที่จะขับรถตัวเองกลับบ้าน
อ่ะ นี่น้องอออกแล้วนะเพราะฉะนั้นโอกับอก็ออกไล่เลี่ยกันแหละ
ค่ะ ออกไปแล้วใช่ค่ะ
แล้วนัดก็ยังมีชีวิตอยู่
ใช่ค่ะ
นัดยังมีชีวิตอยู่เพราะยังนั่งดื่มกันอยู่ข้างใน
เนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นตีห้าสี่สิบนาทีน้องอก็ถอยรถออกจากบ้านไป
อ่าไม่เป็นไรอันนี้ไม่มีนัยยะแล้ว
ค่ะ
อ่าต่อมาเลยจ้ะ
หกโมงห้าสิบนาทีค่ะก็จะเห็นต้นออกจากบ้าน
อ่าอ่าดูนะฮะ ต้นออกแล้วนะฮะ
ค่ะที่บอกว่าออกไปทำงานรอบแรก
แล้วเออผมก็ลืมบอกไปคือต้นเนี่ยน่าจะเพิ่งมาถูกปะ น่าจะเพิ่งมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็คืออยู่อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าใจแล้วเมย์หมายถึงว่าพี่ก็บอกเพิ่งมาบ้านวันนี้ป่ะวันแรกหรือไม่
ค่ะ อืม
อันนี้เดี๋ยวผมจำไม่ได้ อ่ะโอเคอ่ะไม่เป็นไรแต่ต้นออกแล้วตอนเช้า
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยตอนที่ออกไปเนี่ย นัดเนี่ยน่าจะขึ้นไปนอนข้างบนหรือเปล่าถูกไหม อ่ะ ยังไงต่อเมย์
หลังจากนั้นคือคือรอบแรกที่ออกไปเนี่ยตามที่โอเล่าก็คือบอกว่าต้นเนี่ยบอกเห็นนัดยังนอนอยู่ยังจัดให้นอนบนโซฟาดีๆเลยอ่าตามที่โอบอกนะคะ แล้วก็เนี่ยพอต้นออกไปตอนหกโมงห้าสิบ เจ็ดโมงยี่สิบสามนาที มีเสียงร้องโอย
อ่ะแป๊บนึง แต่อันนี้เสียงใครไม่รู้นะ
ไม่รู้
นี่อาจจะเป็นคนในบ้านนี้หรือเปล่า อ่ะต่อมาเลยครับเมย์ เออเนี่ยอ่ะเปิดเปิดเสียง
มันมีเสียงเอ่อเสียงต่ำๆ
เปิดเสียงที่ แป๊บหนึ่งนะอ่ะทีมงานอยู่แป๊บหนึ่งนั่นหมายความว่าทีมงานหลีเสียงแป๊บหนึ่งจ้ะหลีเสียงแป๊บหนึ่งหยุดเสียงเลยก็ได้จ้ะไม่เป็นไรหยุดก่อน แสดงว่าในบ้านตอนนี้เมื่อกี้นี้คนที่ออกไปก็คือ
ออดัสเอ้ยอกับโอ
ต้นต้น
ค่ะ
ก็คืออโอออกแล้ว
ออกไปแล้วตั้งแต่ตีห้าครึ่งค่ะ
แล้วก็ต้นอ่ะแป๊บหนึ่งสิจ๊ะแล้วก็ต้นออกเท่ากับว่าก่อนจะโอยตอนนี้โอยเนี่ยก็คือเท่ากับในบ้านเหลือนัดกับบิ๊กใช่ไหมเมย์
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าในบ้านเหลือนัดกับบิ๊กอ่ะคราวนี้เปิดเสียงโอยขึ้นมาดิ เปิดเสียงโอยขึ้นมาอีกรอบ อ่าแต่เราก็ไม่รู้ว่าใครนะอ่าเมย์เชิญต่อเลยครับ
อืม หลังจากนั้นค่ะเจ็ดโมงสามสิบสามนาทีค่ะต้นนั่งโบ๊กกลับมาเปิดประตูที่บ้านเพราะตามที่โอเล่าคือต้นลืมกระเป๋าสตางค์
อ่าต้นก็จะกลับมาใหม่
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ
แต่ตอนที่กลับมาตอนเจ็ดโมงครึ่งโอเล่าว่าต้นกล่าวอ้างว่ายังได้ยินเสียงกรนของน้องนัทปกติแล้วหลังจากเอากระเป๋าสตางค์เสร็จนายต้นก็ออกไปทำงาน เนี่ยค่ะเจ็ดโมงสามสิบสามนาทีนั่งโบ๊กกลับมาเปิดประตูเข้าบ้านใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเจ็ดโมงสามสิบสี่นาทีค่ะจะเห็นต้นออกมาจากบ้านถือกระเป๋าออกมานี่ถือกระเป๋าออกมาแล้วก็นั่งโบ๊ออกไปค่ะ ออกมาปั๊บขาออกก็จะมีการล็อกประตู แล้วก็ถือกระเป๋าหลังจากนั้น ก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ของโบ๊เพื่อจะออกไป และตอน เก้าโมงสามสิบสองนาทีค่ะรถกู้ภัยโรงพยาบาลบางกรวยก็มาจอดหน้าบ้าน แล้วกู้ภัยก็เดินออกมาจากบ้านเพื่อจะขึ้นรถค่ะ อันนี้ก็คือตอน เก้าโมงสี่สิบสองนาทีนะคะจะเห็นบิ๊กค่ะเดินคุยโทรศัพท์ออกมาที่หน้าบ้าน อันนี้คือบิ๊กนะคะ
บิ๊ก อ่าเพื่อจะแจ้งเพราะบิ๊กก็คือคนที่อยู่กับนัทแล้วถูกไหม
แล้วก็เจอน้องนัท
อ่า
ว่า
เสียชีวิต
ไม่หายใจแล้วใช่ค่ะ อันนี้ก็คือพี่ๆกู้ภัยนะคะ มาที่บ้านค่ะ เก้าโมงสามสิบสองนาที นี่ก็คือรถกู้ภัยมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ ไปต่อเลยค่ะ เก้าโมงสี่สิบสองนาทีบิ๊กเดินคุยโทรศัพท์ออกมานอกบ้านเนี่ยค่ะคือ เก้าโมงสี่สิบสองนาที และหลังจากนั้นนะคะ เก้าโมงสี่สิบสามนาทีกู้ภัยขี่มอเตอร์ไซค์มาถ่ายรูปที่หน้าบ้าน นี่ค่ะพี่กู้ภัยขี่มอเตอร์ไซค์ มาเพื่อจะถ่ายรูปที่หน้าบ้าน แล้วหลังจากนั้นนะคะนี่พี่กู้ภัยถ่ายรูปแล้วค่ะ สิบโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะต้นออกมาคุยกับเพื่อนบ้าน อันนี้ต้นน่าจะกลับมาแล้วหลังจากที่บิ๊กโทรบอก ต้นก็ออกมาคุยกับเพื่อนบ้านตอน สิบโมงสี่สิบเอ็ดนาที แล้วหลังจากนั้นค่ะ สิบโมงสี่สิบแปดนาทีนะคะรถทีมข่าวช่องแปดก็มาจอด
นี่ฮะ
แล้วทีมข่าวก็เข้าไปในบ้าน
เราก็รีบตามกลับมาเลยว่าน้องเราเป็นอะไร
ค่ะ
นี่ฮะ เฮ้ย อืม นี่ครับ ทั้งหมดนี้ก็อ่ะขอมาตรงนี้ คุณผู้ชมครับ ล่าสุด ทนายเจมส์โพสต์เรื่องหนึ่งเอาไว้เรื่องพินัยกรรมคืออันนี้ผมก็พอทราบมาบ้างเปิดโพสต์ของพี่ทนายนิติธรแก้วโตขึ้นมาหน่อยครับทีมงานอ่านี่ฮะ
ค่ะ
บอกว่านัดจากไปยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงมีคนถามหาพินัยกรรมของนัทอยู่กับทนายเจมส์หรือเปล่ามันแปลกๆไหม คือ ผมเนี่ยพยายามจะไล่ไล่สอบถามแต่ละคนที่ที่อยู่ในวงกินข้าวเนี่ยนะ คือนัทเองเนี่ยเขาจะมีเพื่อนหลายกลุ่มผมเล่าอย่างนี้ก็แล้วกันในกลุ่มที่กินข้าวเนี่ย ต้นกับบิ๊ก คือคนที่สนิทกับนัท แล้วก็มีกลุ่มอื่นอีก กลุ่มอื่นอีก ขณะเดียวกันผมมารู้ตอนนัดจากไปว่านัดทำพินัยกรรมเพราะจะมีเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยที่ผมรู้จักเพื่อนของนัทเขาเล่าให้ฟังว่านัทเนี่ยทำพินัยกรรมเอาไว้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าสมบัติอะไรของเขาเนี่ยมีอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ แล้วก็เห็นบอกว่าเขาเคยไปปรึกษาทนายเจมส์แต่รู้สึกมันจะนานแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดว่าผมให้ไอซ์เนี่ยผมจำไม่ไม่แม่นเนี่ยนะผมก็เลยน่าจะให้ไอซ์เนี่ยโทรหาพี่เจมส์หรือเปล่าเพื่อจะสอบถามว่า เอ๊ะนัทเขาให้ทำพินัยกรรมอะไรยังไงไว้เนี่ยนะฮะ ทนายเจมส์ก็เลยเพิ่งมาบอกว่ามีคนโทรถามซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็น ญาติคนสนิทของนัทหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวยังไงจะไปหาคำตอบมาให้เพราะบางเรื่องอันนี้ก็เพิ่งทราบส่วนผลชันสูตรเบื้องต้นใช่ไหมการรับรองการตายใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ
ก็บอกว่าสันนิษฐานเบื้องต้นหัวใจเต้นผิดจังหวะอันนี้ก็คือในส่วนของเบื้องต้น
อืม
แต่ที่จะชี้ชัดเลยคือไซยาไนด์ซึ่งตอนนี้ก็มีมาแล้วอย่างเมย์
ค่ะ ยังยังค่ะอันนี้เป็นหนังสือรับรองการตายกับมรณบัตรที่ได้ผลเบื้องต้นเท่านั้นค่ะ
อ่า เบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ขณะที่วันนี้ตอนสามทุ่มครึ่งเมย์เห็นบอกว่าหลังสวดพระอภิธรรมเสร็จก็มีการจุดพลุใช่ไหม
ค่ะ
อ่าไหนดูสักนิดนึงนี่ครับก็ถือว่าเป็นการส่งน้องเขาละกันแล้วก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานคนดูด้วยนะฮะหรืออาจจะเป็นรุ่นเพื่อนของคนดูเพราะเขาอยู่กับผมมาเก้าปีครึ่งเกือบสิบปีนี่ เอาเท่านี้เพราะฉะนั้นนี่คือบรรยากาศที่วันนี้เรื่องของนัทนะครับขออนุญาตวันนี้ใช้เวลาเรื่องของนัทเยอะนิดนึงเพราะว่าไม่เยอะนิดนึงหรอกเยอะมากเพราะทั้งหมดนี้มันจะมีเงื่อนงำมันจะถูกมันจะผิดอะไรยังไงตำรวจสั่งปิดบ้านนัทแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปตรวจค้นอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งอย่างที่บอกในบ้านเนี่ยมีเพื่อน
ค่ะ อืม
สี่รวมนัทเป็นห้าถูกไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้อายัดศพพรุ่งนี้ขอบคุณรู้สึกจะเป็นทีมพี่บินนะครับทีมพี่บินเนี่ยจะมารับพี่บิน พี่บิน
บรรลือฤทธิ์
บรรลือฤทธิ์เนี่ยนะครับจะมารับร่างของน้องแล้วก็จะเอากลับไปที่นิตินิติวิทยาศาสตร์นิติเวช
ค่ะ ค่ะ
ที่ปทุมธานีก็จะเอาไปชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจตอนนี้ขออย่างเดียวคืออย่าไปรบกวนพ่อกับแม่น้องนัทเพราะ ใจเขาสลายไปแล้ววันนี้พยายามจะฟื้นฟูใจพ่อกับแม่เขาขึ้นมาก็อย่างที่บอกแหละครับขอบคุณพี่ธนกิจจิตอารีรัตน์ขอบคุณตำรวจนนทบุรีด้วยนะบางกรวยด้วยผู้การจังหวัดนนท์เนี่ยนะครับแล้วก็อุ้ยมีหลายท่านเพจต่างๆมากมายที่ติดตามนะครับขอบคุณตรงนี้นะครับแล้วก็ ทั้งหมดนี้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอย่างที่บอกอู้ทำข่าวมาตั้งเยอะ
ค่ะ
เรื่องน้องชายผมทั้งทีน้องชายคนดูด้วยยังไงก็ต้องมีคำตอบให้ได้นะครับแล้วพรุ่งนี้ จะมีคำตอบเยอะกว่านี้ครับถ้าผมกลับมาทันนะจะพยายาม และผมอยากเจอหน้าใครบางคนด้วยที่เชียงราย